เอาละครับสวัสดีครับผม สวัสดีผู้ชมทุกคนนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยละกันนะครับผมนะสำหรับวันนี้ ตอนแรกว่าจะหยุดปีใหม่ครับนะก็ไม่หยุดดีกว่านะครับ <laughs> ทำงานต่อดีกว่านะครับตอนแรกว่าจะจอดรถปีใหม่นะผมไม่จอดแม่งแล้วนะครับเดี๋ยว ไม่จอดดีกว่านะครับ <laughs> นะครับนะเพราะว่าไม่ใช่เกม Construction นะครับ ก็เดี๋ยวลุยกันต่อเลยแล้วกันครับเกี่ยวกลางคืนนะครับผมนะเกี่ยวกลางคืนนะครับก็ สำหรับใครขอมาก็อย่าลืม คอมเมนต์บอกกันด้วยแล้วกันนะผมนะก็ เดี๋ยวลุยกันเลยไป นะครับสตาร์ทเครื่องกันเลยแล้วกันนะผมเอ้ยเดี๋ยวต้องเอาไอ้ปอยเจริญกระช่างไปก่อนนะครับปอยเจริญกระช่างนะครับ นี่ครับก็ตอนนี้ก็มืดแล้วนะทุกคนนะ มืดพอสมควรแล้วนะ ก็เกี่ยวกลางคืนไปเลยดิครับผมนะเกี่ยวกลางคืนไปเลยนะครับผมนี่โอ้โหเจ้าช้างเกี่ยวกลางคืนนะไปเดี๋ยวลุยกันเลยครับ ลุยกันเลยละกันนะผม เดี๋ยวปอยเจริญการช่างก็ไปตรงนี้นะละกันนะทุกคนนะ ไป ปอยเจริญการช่างเดี๋ยวเจ้าช้างเอาไปเราจะขับไปนะครับ ไปกันเลยเจ้าช้างไอ้ปอยเจริญการช่างไปแล้ว เนี่ยไป นี่ มีคนขอมาเกี่ยวกลางคืนนะทุกคนนะขอเจ้าช้างเกี่ยวกลางคืนโอเคเดี๋ยวผมเกี่ยวให้ครับล่อกัญชาเลยครับผมนะเกี่ยวกัญชาเหมือนเดิมแล้วกันนะวันนี้นะผมลองเอากัญชาไปขายดูแล้วโอ้ยราคาดีนะ ทำไมฟาร์มออกเป็น ไอ้นี่อ่ะ เดี๋ยวไม่เอากระจายฟางนะไม่เอากระจายฟาง แบบนี้ ต้องพ่อหนุ่มคนนี้นะผมนะ ไปกันเลยครับไปกันเลยไปเลยไป โอ้เสียงเกมแม่งดังนี่ผ่ายเสียงรถโคตรดังนะผม เนี่ยกลางคืนก็จะมองเห็นประมาณนี้นะเห็นนิดๆหน่อยๆนะครับ ไม่ได้ถึงกับสว่างมากครับแต่ก็พอเห็นนะผมนะก็พอเห็นอยู่นะครับ เราเกี่ยวทั้งวันทั้งคืนเลยนะกับ ไอ้นี่ครับ กับกัญชานะผม <laughs> กัญชา เกี่ยวทั้งวันทั้งคืนไปเลยแล้วกันนะครับทุกคน แวบโอเค ไปกันเลยไปกันเลยตอนแรกว่าจะเกี่ยววนไม่เกี่ยวแม่งละเอาแบบนี้แหละ เกี่ยวไปแบบนี้แหละนะครับ เนี่ยเกี่ยวกลางคืนนะทุกคนนะ ก็ว่ากันไปแล้วเดี๋ยวผมจะเร่งเวลาให้มันเช้าแล้วนะครับเดี๋ยวมันจะมืดนะครับ โอเคเร่งเวลาไปนะครับ ไปกันเลยไปกันเลยไปเลยเกี่ยวกลางคืนเนี่ย คือเรากลางคืนเราต้องมองมุมมองนี้เท่านั้นนะมันถึงจะเห็นชัดนะถ้ามองมุมมองข้างนอกมันเห็นไม่ชัดนะครับ เนี่ยมันก็เห็นแต่ข้างหน้าโมเดลรถมันก็ไม่เห็นนะครับ โอ้พอเรื่องการช่างเป็นไงบ้างเนาะ เกี่ยวไปเลยลูกพี่เอาเกี่ยวไงก็เกี่ยวไปเถอะนะครับ <laughs> ไปเรื่อยๆนะทุกคนนะ ตอนแรกว่าจะหยุดปีใหม่ไม่หยุดแล้วครับนะทีมงานเราไม่หยุดปีใหม่นะครับ <laughs> ไม่หยุดปีใหม่หรอกนะครับผมนะ เราทำงานทั้งปีนะครับทุกคนนะ ไปกันเลยไปกันเลยไปเลย เสียงใครมาเฮ้ยเฮ้ยแถวนี้วะเนี่ยอะไรวะเนี่ย ผมเอากัญชาไปขายแล้วทุกคนนะได้60,000 กว่าบาทนะ มันเกือบเต็มรถแหละผมก็เลยไปขายก่อนนะครับนะ เดี๋ยวคลิปนี้จะไปขายให้ดูด้วยแล้วกันนะครับ นี่ใครขอมาเกี่ยวกลางคืนนี่เอา ดูเลยดูเลยนี่เกี่ยวกลางคืนนี่มันเห็นอะไรไหมเนี่ยมันไม่เห็นอะไรเลยนะเนี่ย <laughs> เห็นแค่ไฟข้างหน้าเท่านั้นนะครับนี่ ให้ตายแต่ซาร่าโอ้โห ไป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 สบายสบายชิวๆนะทุกคนนะ เราก็เร่งเกี่ยวมันเสร็จนะกัญชามันจะได้แบบว่า ไปโรงงานอื่นนะผมนะไปโรงงานอื่นนะ ไปกันเลย โอ้ยแปลงนี้มันอันนี้เนาะ มันไม่มีคันนาเนาะแปลงประเทศนอกนะครับ นาประเทศนอกนะทุกคนนะ นี่ครับ ก็เกี่ยวไปเรื่อยๆเลยทุกคน วนไปกลับไปกลับได้หลายรอบอยู่นั่นเนี่ย ดูมันม้วนเอาม้วนเอาเลยนะครับนี่เห็นไหมเนี่ย นี่แหละกลางคืนมองไม่เห็นนะครับ นี่คือเจ้าช้างเกี่ยวกลางคืนนะทุกคน เจ้าช้างเกี่ยวตอนกลางคืนนะครับ อ๋อคือเราแบบว่า เดินไปชิวๆเลยครับโอ้ดูไปเลยกันช่างมันเร็วชิบหายเลยเห็นไหมนู่นนู่นนู่นเห็นไหมเนาะ มืดนะครับมันมืด ตอนแรกผมว่าจะใช้ตัวเกี่ยวข้าวโพดมาเกี่ยวนะครับ มันเกี่ยวไม่ได้นะก็เลยเอาตัวนี้มาก็เกี่ยวได้นะครับ ตอนนั้นไม่รู้เป็นไรมันเกี่ยวไม่ได้นะ ก็เลยเอาตัวนี้แม่งเลยครับตัวหมุนเนี่ย <laughs> ตัวเกี่ยวข้าวมาเกี่ยวก็เกี่ยวได้นะ มันก็จะหมุนเอาหมุนเอาเลยนะครับนี่หมุนเอาหมุนเอาเลยนะโอ้ก็มีหกบ้างอะไรบ้างนะทุกคนนะ หกบ้างอะไรบ้างนะครับผม เดี๋ยวจะไปเทแล้วนะครับ ต้นสูงพอสมควรนะต้นกัญชาเนี่ยเขาเกี่ยวดอกมันนะส่วนใบก็สีทิ้งนะครับเนี่ยสีทิ้งไปเลย ไปกันเลยไปกันเลยโอ้โหตีสองแม่งนานที่หมายเลยกว่าจะเช้าเนี่ย ยังตีสองอยู่เลยนะทุกคน อะไรวะเนี่ยอยากเช้าแล้วครับผมอยากเช้าแล้ว ไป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 เรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ ไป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 ลูกพี่ไป โอ้มีหญ้ามีอะไรขึ้นเต็มเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็หิวข้าวไปที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะ <laughs> หิวข้าวในชีวิตจริงนะทุกคน <laughs> ไม่ใช่ว่าหิวข้างไอหิวในเกมนะ โอ้กูหิวข้าวแล้วดิข้าวเช้ายังไม่ได้กินเลยเนี่ยจะเที่ยงแล้ว ให้ตายเถอะ นะผมก็วันปีใหม่ก็ ระวังระวังนะผมนะใครที่เที่ยวนะครับ ส่วนเราก็ทำงานเหมือนเดิมนะครับเกี่ยวข้าวเหมือนเดิมแล้วกันนะ แล้วก็ดูคลิปอย่าลืมดูคลิปกันด้วยแล้วกันนะผมนะถ้าจะเที่ยวอะไรนะครับนะ <laughs> อะไรวะเนี่ย ไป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 มืดสนิทเลยทุกคนตอนนี้มืดสนิทเลยนะครับ มืดคือมืดสนิทมากแล้วครับเดี๋ยวเกี่ยวไม่ได้ ได้ไหมนะเอาได้อยู่ได้อยู่ ตอนนี้คือมืดสนิทเลยนะครับตอนนี้ เฮ้ยเต็มแล้วเต็มแล้วโอ้ เดี๋ยวผมจะเกี่ยวคันเดียวแล้วกันนะทุกคนผมขี้เกียจไป บังคับปอยเจริญการช่างว่ะ หรือเราจะไปอันนี้มัน โอ้มืดชิบหายเลยทุกคนดูดิ โคตรมืดเลยนะครับ ใครที่ดูกลางวันก็ขออภัยกันด้วยแล้วกันนะ มืดมากเลยนะครับ เดี๋ยวเอาปอยเจริญการช่างมาเทก่อนนะครับ มันสุดแล้วนะครับสุดแล้ว โอ้เกือบเต็มเลยนะครับปอยเจริญการช่าง นี่ครับไฟก็เห็นประมาณนี้นะครับ ไฟก็ไม่ได้สว่างอะไรมากมายครับ ก็พอมองเห็นนะครับก็พอมองเห็นอยู่ เฮ้ยจะเช้าแล้ว6 โมงแล้วนี่6 โมงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม6 โมงเช้าพระมาก็ยังไม่ตื่นนะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวรอก่อนแล้วกันนะทุกคนนะรอก่อนเดี๋ยวเราจะเอาปอยเลยกันช่างไป เกี่ยวนะครับให้ AI เกี่ยวนะครับ เนี่ย เกี่ยวกลางคืนนะมืดตึ๊บเลยนะครับนี่ ไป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 ลูกพี่โอ้ยหนอไปเกี่ยวให้แน่ เดี๋ยวให้เอาปอยเลยกันช่างไปเกี่ยวฝั่งนู้นเลยครับข้างในเลยครับ ไปกันเลยไปกันเลยนะครับผม เอามาอัดดีไหมเนี่ยเอามาอัด เอารถมาอัดฟางก้อนดีไหมเนี่ย ฮะ ดีไหมทุกคน นะครับผมนะ เดี๋ยวเราจะเอามาเกี่ยวตรงกลางๆนะครับนะตรงกลางๆให้มัน เอาเกี่ยวช่วยกันนั่นแหละนะผมนะเกี่ยวช่วยกันนะครับปึ๊บโอเค โอเค กูขี้เกียจอันนี้ว่ะ นะครับเดี๋ยวเราจะย้ายรถไปฝั่งนู้นด้วยนะครับทุกคน ย้ายรถไปนู่นด้วย ไปดิโอ้โห กว่าจะออกได้อะไรวะเนี่ย ปึ๊บ ย้ายรถมาแถวๆนี้นะครับจอดแถวๆนี้ โอเคจะจอดในป่าเลยแล้วกันเนาะนะครับ เนี่ยนี่มันก็เกี่ยวไปนะครับ นี่เราก็ไปจอดนี่เลยนะครับจอดกลางๆช่วงกลางๆนะครับทุกคนนะช่วงกลางๆนะครับ โอเคนะครับนี่ อ๋อนี่โอ้โหไปอย่างเร็วเลยว่ะโอ้อะไรวะเนี่ย เกี่ยวโคตรเร็วเลยลูกพี่เดี๋ยวกูหยุดเวลาไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะค่ำ นะครับ รถเกี่ยวข้าวเราอยู่ไหนวะเนี่ย นี่ไง ไปเดี๋ยวผมจะเกี่ยวตรงบริเวณนี้นะนี่นะทุกคนนะก็ว่าไปนะครับนะ เดี๋ยวจะเกี่ยวตรงบริเวณนี้นะครับ โอเคเกี่ยวไปเลยเกี่ยวไปเลย เกี่ยวไปเลย แวบ มา เกี่ยวตรงนี้ด้วยนะครับผมนะ อันนี้รอยปล่อยเจริญการช่างมันทำไว้นะครับแม่ทิ้งขี้ให้เราเลยนะครับผมนะ <laughs> ทิ้งขี้ซะงั้นอะไรวะเนี่ย ไป ส่งปีใหม่เราก็ทำงานเหมือนเดิมนะทุกคนนะเพราะว่าไม่ได้หยุดนะไม่ได้หยุดตอนแรกว่าจะหยุดกูไม่หยุดดีกว่านะครับผมนะ <laughs> งานเข้าเรื่อยๆเลยนะครับนะ งานเข้าเยอะมากนะครับ ก็ว่าไปนะว่ากันไปกูไม่ได้มาจากไหนคำนี้นะโอ้โห คำว่าก็ว่ากันไปเนี่ยไม่ได้มาจากไหนก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเลยมาเกี่ยวตรงนี้แล้วกันนะครับทุกคนจะได้แบบว่าโล่งๆหน่อย นี่จะได้โล่งๆนะครับ จะสวนกับปอยเรื่องกระช่างนะครับนี่ตะพนมคนนี้นะผมนะ <laughs> นี่ไปเลยไปเลยโอ้โหไล่กัญชามันโคตรใหญ่เกี่ยวได้ครึ่งนึงแล้วมั้งเนี่ย นะครับถ้าเราไม่เกี่ยวมันก็ไม่เสร็จนะครับเราต้องเกี่ยวเรื่อยๆนะครับชนหรือเปล่านะไม่น่าจะชนหรอกมั้ง โอ้เรียบร้อยเลยเดี๋ยวลูกพี่ เดี๋ยวลูกพี่หยุดก่อนอายุกูดับเครื่องอะไรวะเนี่ย เราดับเครื่องไอ้นี่เลยว่ะมันติดมันดับไอ้มันติดเลยนะครับทุกคนมันชนกันเลยอ่ะ เดี๋ยวเราหลบก่อนเดี๋ยวผมหลบให้ลูกพี่ ให้ตายแต่ซาร่า โอเคหลบเรียบร้อยนะครับผมโอ้โหฟางกองใหญ่เลย จอดเมื่อกี้นะฟางกองโคตรใหญ่เลยนะผมนะ ไปเดี๋ยวเราจะขับเจ้าช้างกันต่อแล้วกันนะ ไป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  เดี๋ยวเราจะไปกลับมาแล้วก็เทเลยแล้วกันนะ ไปกันเลยโอ้โหดูดิ ม้วนเอาม้วนเอาเลยนะ แล้วใครที่อยากดูกลางคืนก็ให้ดูไปเรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะ ก็ตอนนี้ก็เป็นกลางวันแล้วนะจะได้เห็นรถชัดๆแล้วกันนะทุกคนนะ นะครับ เกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวนะผมนะ แหว ไปกันเลย เฮ้ยมันจะเทก็เทดิบ้าเอ้ย เดี๋ยวก็เต็มก่อนเอาดูมันไปอย่างเร็วเลยนะโอ้โห ไปโคตรเร็วเลยนะทุกคน ดูไปอย่างเร็วเลยนะ เสร็จเร็วนะไปเร็วก็เสร็จเร็วนะ <laughs> เกี่ยวด้วยเหยียบด้วยนะทุกคนเกี่ยวด้วยเหยียบด้วยจะได้เสร็จเร็วๆนะเอาเต็มเรียบร้อยแล้วเต็มเรียบร้อยแล้ว ให้ตายเดี๋ยวผมกลับมาค่อยเทเดี๋ยวผมกลับมาค่อยเทจอดรออยู่นั่นแหละนะครับ เทพร้อมกันนะครับ ดีไหม มันจะเสร็จเร็วไหมล่ะ อ๋อมันจะไม่เสร็จเร็วนะ เปิดวนวนวนไปแล้วเดี๋ยวเราไปจอดตรงบริเวณตรงปล่องนั้น อ๋อไป นี่เราต้องเอาใจ AI นะทุกคนนะ ต้องเอาใจมันอย่างยิ่งเลยนะ AI บ้าวอเนี่ย โอเคเราไปเกี่ยวเจ้าช้างกันต่อแล้วกันนะ เจ้าช้างน่าจะกลับได้มั้งนะครับเพราะว่าโอ้นี่สุดแล้วมันสุดแล้วนะครับคน สุดเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคจอดไม่ใช่จอดดิหมุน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  โอเคปั๊บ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 นะครับผมนะ บ้าแล้วเนี่ย <laughs> โอ้ยเกี่ยวมาแล้วเกี่ยวมาแล้วโอ้โหสุดยอดไปเลยลูกพี่สุดยอดไปเลย แหมทำงานดีนะเนี่ยวันนี้ ปีใหม่ก็ไม่ได้หยุดนะครับปีใหม่เราก็ไม่หยุดกับเขานะครับทำงานอย่างเดียวนะครับทุกคน <coughs> ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ลุยปล่อยเลยกระช่างสองคันนะครับ แก๊งไม่มีร่มนะผมนะ <laughs> แก๊งไม่มีร่มนะครับแก๊งเปิดประทุนนะครับนี่ ไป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  แล้วไปแล้วกลับได้ไหมเนี่ย มันจะเต็มก่อนไหมไม่น่าเต็มหรอกมั้งไปเลยแล้วกันเนาะ ไหนใกล้ๆเองหรือเปล่าไม่รู้ว่ะ <laughs> ใกล้หรือเปล่าเนี่ย ไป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  อู้ดูดิโอ้โหเหลือเยอะอยู่นะป่าใหญ่พอสมควรนะครับทุกคนป่าใหญ่มากนะครับ ไล่เป็นไล่เลยกัญชามึงปลูกไปทำไมวะเนี่ย น่าจะปลูกขายนะเขาน่าจะเอาไปทำ สมุนไพรนะ ปลูกเป็นไร่เลยนะ ไปครับไปครับชิวๆครับ <coughs> เนี่ยครับดูฟางออกครับนี่ดูบันท้ายนะครับ ระวังอันตรายจาก ท่อไอเสียนะผมนะ <laughs> พูดเกือบทุกคลิปอะอะไรวะเนี่ย โอเคไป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 น่าจะกลับได้มั้ง นี่ดูตอนมันหมุนครับนี่ ม้วนเอาม้วนเอาม้วนเอาเลยนะครับทุกคน แม่ไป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  ปึ๊บ ไปเรื่อยๆครับผม เฮ้ยไปเลยกันช่างมาถึงนี่แล้วเหรอเร็วจังวะ เอาแน่ฮะแน่ฮะแน่อย่า ให้เหลือแม้แต่ต้นเดียวนะ <laughs> ถ้าเหลือต้นเดียวนี่เรียบร้อยเลยนะทุกคนนะ เดี๋ยววัยรุ่นมันจะเอามาเอาไปนะครับ ไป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 โอ้ยเกี่ยวไปเลยครับอันนี้รอยรถเราผ่านะครับ ดื้อชิบหายขับผ่าเนี่ย โอ้ โหเริ่มกว้างออกเรื่อยๆแล้วนะครับ เกี่ยวเร็วพอสมควรนะครับเกี่ยวเร็วมากไอ้รถเราจะเต็มแล้วโอ้โห เกือบไม่ถึงว่ะ ไม่น่าถึงครับน่าจะได้แค่นี้แหละเรียบร้อยนะครับ เฮ้ยหยุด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 มาเทด้วยกันเต็มยังวะเนี่ย จะเต็มแล้วนี่หว่า เฮ้ยช่างมันปล่อยไปเถอะนะครับ โอเคนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะทุกคนนะก็ ทำไมลูกพี่ไม่เทแล้วลูกพี่ นะครับผมปีใหม่ไม่ได้หยุดนะทุกคนตอนแรกว่าจะรวมรถก็ไม่ได้รวมนะไม่ได้หยุดนะเดี๋ยวทำงานต่อเลยแล้วกันนะเดี๋ยวพาไปเกี่ยวข้าวพาไปขุดดินแล้วกันนะ ส่วนหลังปีใหม่ก็จะมีรถใหม่ๆมานะครับนะส่วนตั้งแต่เริ่มวันตั้งแต่วันที่1นะครับเดี๋ยวจะมีรถใหม่มานะครับมาเรื่อยๆนะครับส่วน วันที่31วันนี้ก็ ยังไม่มีรถใหม่มานะครับโอเคเจอกันใหม่ พรุ่งนี้ไอ้เหี้ยเจอใหม่คลิปหน้าไอ้บ้าเอ้ย <laughs> เจอใหม่คลิปหน้าแล้วผมนะสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ นะครับผมสุขสันต์วันสิ้นปีแล้วกันนะครับนะ สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ